สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อุทยานแห่งชาติภูลังกา ธรรมชาติผสานความเชื่อและศรัทธา เพจเฟซบุ๊กประชาสัมพันธ์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้โพสต์ภาพบรรยากาศพาเที่ยว อุทยานแห่งชาติภูลังกา ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกา ฝั่งอำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งมีจุดสนใจของนักท่องเที่ยวอยู่ที่ถ้ำนาคา เจดีย์หลวงปู่เสา และหลวงปู่วัง ซึ่งเฟซบุ๊กได้โพสต์ข้อความระบุว่า พาเที่ยว อุทยานแห่งชาติภูลังกา ความงามของธรรมชาติ ผสานความเชื่อและความศรัทธา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา ซึ่งจะพาไปชมความสวยงามที่ธรรมชาติสร้างมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ที่แรกไปกันที่ถ้ำนาคา เจดีย์หลวงปู่เสา หลวงปู่วัง จุดนี้ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกา ฝั่งอำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ อีกที่ก็คือถ้ำน้ำตกผาง่อย ผานาคี จุดนี้ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกาเช่นกัน แต่อยู่ฝั่งอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ห่างจากตัวอำเภอบ้านแพง ประมาณ 10 กิโลเมตร สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าไปเที่ยว จะต้องจอง KQ และทำตามมาตรการโควิดอย่างเคร่งครัด ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ